บ้านชั้นเดียวต้องตอกเสาเข็มลึกกี่เมตร คลิปวันนี้มีคำตอบมาให้ครับ ความยาวของเสาเข็มไม่ได้ขึ้นอยู่กับบ้านชั้นเดียวหรือสองชั้นนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวบ้านแล้วก็สภาพดินในพื้นที่ที่จะก่อสร้างครับ น้ำหนักของตัวบ้านเราจะทราบมาตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบแล้วนะครับ ส่วนสภาพดินในพื้นที่ก่อสร้าง เราก็จะหาข้อมูลมาจากสอบถามบ้านข้างเคียงครับ เพราะว่าที่ดินที่อยู่ใกล้ๆกันก็จะมีชั้นดินที่ใกล้เคียงกันครับ ข้อสองถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล อบต หรือหน่วยงานโยธาธิการและผังเมืองที่อยู่ในพื้นที่ก่อสร้างของเราครับ และข้อสามการเจาะทดสอบดินนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่สามารถให้ให้คำตอบเราได้ดีที่สุดเลยนะครับ ว่าเราควรจะลงเสาเข็มกี่เมตรครับ แต่วิธีนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่นะครับ ต่อหลุมก็ตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง สองหมื่น บาทนะครับ แล้วแต่พื้นที่ครับ สรุปอีกครั้งครับ บ้านชั้นเดียวจะลงเสาเข็มกี่เมตร ขึ้นอยู่กับน้ำหนักบ้าน และที่สำคัญก็คือสภาพดินในพื้นที่ที่เราทำการก่อสร้างครับ